ต่อไปเป็นการหาค่าความจริงของข้อความที่มีตัวบ่งปริมาณตัวแปรเดียวนะ <coughs> ก่อนอื่นก็เขาจะกำหนดประโยคเปิดนะคะเป็น px นะเป็น px ใดๆ คือตัวนี้เป็น px px แสดงถึงประโยคเปิด ประโยคเปิดในที่นี้เขามีตัวแปรเป็น x นะคะ มีตัวแปรเป็น x เพราะฉะนั้นตอนนี้มาดูลักษณะตัวบ่งปริมาณ ตอนนี้ประโยคถ้าเป็น for all for all ของ px นะ หรือประโยคเปิด px มันจะมีค่าความจริงเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูกัน มันบอกแล้วว่า all ใช่ไหม all คือทั้งหมด ทั้งหมดจากไหน ทั้งหมดจากเอกภพสัมพัทธ์นะ หรือ universe ว่าใน universe ที่เขากำหนดมาให้นั้นน่ะ มันเป็นมีอะไรบ้าง มีสมาชิกอะไรบ้างนะ หรือเอกภพสัมพัทธ์มีอะไรบ้าง ให้แทนทุกค่านะ ทุกค่าใน u เนี่ย ทุกตัวลงไปใน px นะ ใน px ในสมการหรืออสมการ px ก็ตามแล้ว ค่าความจริงของเขาเนี่ย มันจริงหมดทุกค่านะ เห็นไหม จริงหมดทุกค่า ถ้าจริงหมดทุกค่า แสดงว่าประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นอะไรคะ ประโยคนี้ทั้งประโยคก็จะเป็นจริง แต่นะ แต่ถ้านำ x จาก u อย่างน้อย 1 ตัว 1 ตัวเนี่ยแทนแล้ว แทนในนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดเท็จขึ้น นั่นแสดงว่าประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นเท็จเลย เพราะว่าเขาบอกไว้ให้ all all คือให้ทั้งหมดเป็นจริง แล้วมันไม่สามารถแม้แต่ตัวเดียวทำให้เกิดเท็จ เพราะนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคก็จะเป็นอะไรเลยคะ ประโยคนี้ทั้งประโยคก็จะเป็นเท็จทันที เอาละ ทีนี้ก็ไปดูลักษณะของค่าความจริงของ for some บ้าง for some นะ for some แปลว่าบางตัวใช่ไหม ต้องการแสดงว่าเขาต้องการอย่างน้อยหนึ่งตัวที่จะลงไปแทนค่าในสมการหรืออสมการ px เมื่อแทนค่าลงไปแล้วมันเกิดเป็นจริงตัวหนึ่งอย่างน้อยตัวหนึ่งแล้วทำให้เกิดจริงนะหนึ่งตัวอย่างน้อยนะสองสามตัวได้นะ แต่ขอให้มีเถอะตัวหนึ่งประโยคนี้ทั้งประโยคก็จะเป็นอะไรเลย เป็นจริงเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใช้จนทุกตัวแล้วเอาไปแทนค่าใน px แล้วเนี่ย มันไม่สามารถเกิดจริงได้แม้แต่ตัวเดียวก็คือเท็จทั้งหมดนั่นแหละ นั้นอย่างนี้แสดงว่ามันมีประโยคนี้ทั้งประโยคมีค่าความจริงเป็นเท็จเลยนะ ในเงื่อนไขของ some some ขอบางตัวแล้วยังไม่ได้ มันก็เลยเป็นเท็จนะ ตรงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะตัวอย่างที่1นะมาดูตรงนี้เลย ตัวอย่างที่1มีหลายตัวอย่างอยู่นะมันไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ค่าความจริงของประโยคต่อไปนี้เองก็ดูว่าตอนนี้ for all x เมื่อ x เป็นไงกว่า 2 x น้อยกว่า 2 เพราะนั้นตอนนี้เอกภพสัมพัทธ์นะ เอกภพสัมพัทธ์เราก็จะเป็นตัวนี้นี่ตัว u นะ เอกภพสัมพัทธ์ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัว มีสมาชิกอยู่ 3 ตัว -1 0 แล้วก็ 1 เขาต้องการ all ใช่ไหม all ทั้งหมดในเนี้ย แสดงว่าทั้งหมดในนี้เอามาแทนค่าใน px ตรงนี้ แล้วต้องเป็นจริงหมด เรามาทดลองดูนะ แทน x ด้วย-1ดูซิ ถ้า x เป็น-1แล้วมันน้อยกว่า 2 จริงไหม-1น้อยกว่า 2 จริงแน่นอนเป็น true นะ ต่อไปแทน x ด้วย 0 บ้าง 0 น้อยกว่า 2 จริงไหมนะ จริงนะ 0 น้อยกว่า 2 จริงอีกแล้ว เอาแทน x ด้วย 1 ซิ 1 น้อยกว่า 2 จริงไหม ก็จริงอีกนะ แทนจนหมดแล้วใน u เนี่ย แล้วเป็นจริงหมดอย่างนี้แสดงว่า all เลยใช่ไหม all คือทั้งหมด ทั้งหมดเป็นจริง นั่นคือประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นอะไรคะ ประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นอะไรหมดเลย เป็นจริงเลยนะ เราก็ตอบไปว่าเป็นจริง แล้วเราไปดูข้อ 2 กัน พอเข้าใจไหม มันคำว่า all ก็คือทั้งหมดก็เอามาทั้งหมดแล้วก็เป็นอย่างนี้นะไปดูตัวอย่างที่ 2 กันดีกว่าข้อ 2 นะ ข้อ 2 ตรงนี้ all x นะ แล้ว x บวก 1 เท่ากับ 1 โดยมี universe คือตัวนี้นะ มีเอกภพสัมพัทธ์ 3 ตัวนะ สมาชิก 3 ตัวนี้ต้องทั้งหมดนะที่ทำให้สมการเป็นจริง ลองแทนค่าดูซิ แทน x ด้วยลบอะไร -1 บวก 1 แล้วเท่ากับ 1 ไหม อันนี้จริงไหม อันนี้เป็นอะไรละ เป็น false แล้ว เป็นเท็จนะ-1บวก 1 มันไม่ใช่ 1 นะ มันเป็น 0 นะ ซึ่งมันไม่เท่ากัน เราต้องการให้มันเท่ากัน แทนค่าตัวแรกก็ false เสียแล้วนะ มีอย่างน้อย 1 ตัวทำให้เกิดเท็จอย่างนี้ไม่ต้องทำตัวอื่นแล้วนะ ข้อนี้ตอบไปเลยว่า ค่าความจริงของประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นอะไรคะ เป็นเท็จเลยนะ สรุปว่าข้อนี้เป็นเท็จต่อไปดูข้อ 3 เลยนะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้อ 3 เอกภพสัมพัทธ์ให้มา 2 ตัว โอ้น้อยมาก เพราะนั้นตอนนี้เข้า for sum นะ sum ขอตัวเดียวที่ทำให้มันเป็นจริง มีไหมตัวไหนแทน x ด้วยอะไรก่อน 0 บวก 5 แล้วเท่ากับ 0 ไหม x นะคะ แทน x ด้วย 0 ตอนนี้มี x 2 จุด เพราะนั้นต้องเป็น 0 2 ที่เลย เพราะนั้นตรงนี้มันจะได้จริงหรือเท็จเนี่ย 0 บวก 5 เท่ากับ 0 ใช่หรือไม่ อันนี้เป็นเท็จนะ ตัวแรกยังไม่ได้ลองแทนค่าด้วยตัวนี้นะ แทน x ด้วย 1 บ้าง 1 บวก 5 แล้วเท่ากับ 1 ไหม อย่างนี้เท่าไหม ไม่เท่านะ เป็น false อีกแล้ว ไม่สามารถหาได้แม้แต่ตัวเดียว ขอแค่ตัวเดียวเถอะนะ ตัวเดียวยังหาไม่ได้ อย่างนี้แสดงว่าข้อนี้เราก็ตอบเข้าไปเลยว่าเป็นอะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีแม้แต่ตัวเดียวที่ทำให้มันเกิดจริงได้ในเงื่อนไขของ px ตรงนี้นะ x บวก 5 เท่ากับ x อย่างเงี้ยไม่มีนะในเอกภพสัมพัทธ์นะ เราใช้เฉพาะเอกภพสัมพัทธ์ที่เขากำหนดมาให้นะต่อไปข้อ 4 ค่ะ ดูตัวอย่างข้อ 4 เลย Some x เมื่อ x บวก 1 แล้วเท่ากับ 1 จำนวนuniverse ก็คือ i i ประกอบไปด้วยอะไร i นี่คือ i ก็คือจำนวนเต็มใช่ไหมถ้าไม่ได้ระบุว่าเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์มันเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบทั้งอะไรเลย ทั้งบวกทั้งลบทั้งศูนย์เลย หรือบางทีใช้ตัวนี้ก็ได้นะ อันเดียวกันนะ ตัวสมัยนี้จะใช้ตัว z นะ นั้น i เป็นทั้งได้ทั้งบวกทั้งลบ อันนี้อันเดียวกัน เอาทำยังไงดีอะโลกเลขในโลกนี้มันเยอะเหลือเกินนะ ขอแค่บางตัวก็พอนึกเอาลูกนึกเอาแล้วก็คิดเอาว่าตัวไหนที่มาบวกกับ 1 แล้วเท่ากับ 1ต้องคิดแล้วแหละ อะไรบวก 1 แล้วเท่ากับ 1 ก็มีเลขตัวเดียวใช่ไหมน่าจะเป็นจริงใช่ไหมเราก็แทนค่าด้วยเลขอะไรไปจำนวนเต็ม0ไงนะ บวกกับ 1 แล้วมันเท่ากับ 1ไหมล่ะเท่ากับ 1 อันนี้เป็นอะไรลูกเป็นจริงใช่ไหมตัวเดียวทำให้เกิดจริงเพราะเขาขอบางตัวบางตัวก็ตัวเดียวไง เพราะนั้นข้อนี้ตอบไปเลยว่าเป็นอะไรแน่ๆ ทั้งประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นอะไร เป็นจริงนั่นเองนะ เป็นจริงอ่ะเสร็จแล้วข้อ 4 ข้อ 4 ไปดูข้อต่อไปเลยอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างแบบ ให้เห็นว่า ตัวอย่างนะตัวอย่างหลาย ๆ ตัวอย่างหลาย ๆ แบบนะ เพื่อสร้าง concept หรือความเข้าใจให้กับตัวเองนิดนึงนะลูกนะอ่ะดูข้อนี้เลย ประโยคดูข้อที่ 1 เลยจะได้ไม่เสียเวลานะถามด้วยว่าจงตรวจสอบว่าประโยคที่มีตัวบ่งปริมาณต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะตรงนี้ให้เราตรวจสอบเพราะนั้นมาดูข้อ 1 เลย for all all นี่ universe กำหนดมานะเอกภพสัมพัทธ์ในช่องนี้ ช่องนี้เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะกำหนดมา 3 ตัว แล้วทำให้เป็นจริงไหม เป็นจริงทุกตัวไหม ไม่ทุกตัวเนาะแค่แทน0ก็ไม่ใช่แล้ว แทน x ด้วย 0 ก็ไม่สามารถบวกกับ 1 แล้วได้ 2 ใช่ไหมมันต้องบวกกันแล้วได้ 2 เพราะนั้นข้อนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จไปเลยทีนี้ไปดู some บ้าง some ประโยคเดิมโจทย์เดิม some แต่ขอแค่บางตัวที่ทำให้เป็นจริง ก็ครูมองแล้วว่าแทนด้วย 1 1บวก1ก็เท่ากับ 2 จริง มีตัวหนึ่งทำให้เกิดจริง ข้อนี้ก็เป็นอะไรแล้ว เป็นจริงแล้วนะ ไปดูข้อ 3 กันไปอย่างเร็วเลย โอ้อก็คือตอนนี้เซตนี้มีสมาชิกตัวเดียวเอง แทนตัวเดียวจริงก็จริงเลยแทนเป็นเท็จก็เท็จเลยนะ เพราะนั้น 1 ไปแทนค่าตรงนี้1บวก1ก็เท่ากับ 2 อันนี้เป็นอะไรคะ เป็น true นะจริงเลยนะ1บวก1เท่ากับ2อก็คือเอาหมดแล้วไง หมดเพราะอะไรมันมีแค่ตัวเดียวนะ มีแค่ตัวเดียวอันนี้ ไปดูข้อ 4 กันมี 3 ตัว some นี่ขอตัวเดียวที่ทำให้มันเป็นจริง โอ้โห สบายมากเลยแทนด้วยลบอะไรก็ถูกแล้ว แทนด้วยลบ1ใช่ไหมแทนด้วยลบ1ตัวเดียวเพราะ some แค่ขอแค่บางตัวที่แทนแล้วเป็นจริง ก็แทนด้วยลบ1แล้วเป็นจริงก็จริงเลยใช่ป่ะไปดูตรงนี้บ้าง some เหมือนกันเอาโจทย์เดียวกันไหมเนี่ย โจทย์เดียวกันนะเอาข้ามนะคะ ไปดูข้อ 6 เลย ข้อ 6 อก็คือทั้งหมดตอนนี้สมาชิกของ universe มี 2 ตัวคือ 0 กับ 2 0 กับ 2 แทนค่าแล้วจะต้องเป็นจริงทั้งหมดนะ แทนด้วย 0 กันสิ0กำลัง 2 เท่ากับ2คูณ0ไหม มันได้อะไรทั้งคู่เลย ได้0ทั้งคู่นะ แสดงว่าแทนด้วย0ก็เป็นจริงอ่ะถ้าแทนด้วย2เป็นจริงไหม แทนด้วย2 2กำลัง2เท่ากับ2คูณ2ไหม เท่ากันอีกแล้ว แสดงว่าก็แทนตัวนี้ได้เป็นจริง เป็นจริงหมดเลย แทน2ข้างนี้เป็นจริง แสดงว่าอันนี้ก็ออกมาเป็นอะไรเลย ทั้งหมดแล้วแทนจนทั้งหมดแล้วจริงทั้งหมดก็คือเป็นอะไรแน่ๆ เป็นจริงแน่ๆอ่ะไปดูข้อ7กันดีกว่า ข้อ7มีสมาชิก4ตัวคือ0 1 2 3 เขาต้องการตัวเดียวแหละ ไม่ได้ต้องการทั้งหมดนะ ที่เอามาทำแทนค่าแล้วเอามาลบกันแล้วเท่ากับ0ก็น่าจะเป็นเลข0ไหม เอาขอแค่ตัวเดียวเลือกมาเถอะนะ0 0กำลัง2ลบ0มันก็ได้อะไรอยู่แล้วนะ แสดงว่าแทนด้วย0เนี่ยเป็นจริงนะ แค่นี้ก็ตอบได้แล้วว่าประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นจริงนั่นเองอ่ะทีนี้ไปดูข้อ8เลยนะ ข้อ8บอก for all for all นี้ก็คือแปลว่าอ้าวโจทย์เดียวกันไหมเนี่ย โจทย์เดียวกันแต่ขอเป็น all นะ เพราะนั้น all แปลว่าให้ทุกตัวแทนค่าแล้วเป็นจริง เมื่อกี้เราแทนด้วย0แล้วเป็นอะไรไปแล้ว เป็นจริงนะ เราก็ไม่ต้องแทนแล้ว แทนด้วย1ล่ะ เวลาแทนตรงไหนมี x แทนไปเลยนะ1กำลัง2ก็ได้1 1ลบ1ก็เหลือได้อะไร ได้0แสดงว่าแทนด้วย1ก็เป็นอะไรอีกแล้ว แทนด้วย1ก็เป็นจริง แทนด้วย2อ่ะ จริงไหม อันนี้คือ2กำลัง2อันนี้คือ2เฉยๆ2กำลัง2ได้4 4ลบ2ก็เหลือ2 2ไม่เท่ากับ0นะ เพราะนั้นแทนค่าด้วย2ก็เป็นยังไงแล้ว เกิด false แล้วนะ เกิดเท็จแล้วนะ แทนด้วย2แล้วเกิด false ตัวเดียวเกิด false ก็แสดงว่าข้อนี้เป็นอะไรเลย เป็นเท็จเลยนะ ไม่ใช่จริงนั่นเอง เขาอยากได้ทั้งหมดเป็นจริงจริงแค่2ตัว3มันก็น่าจะเป็นเท็จอีกตัวนะ ดูจากรูปแล้วมาต่อไปข้อ9 all x all x เมื่อ x กำลัง2นะ อันนี้สมการใหญ่นิดนึงนะ เดี๋ยวก่อนครูไปหาตัวช่วยก่อน ตรงนี้มา all x ข้อ9เนาะ ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันเป็นคุ้นเคยไหมนี่คือสมการใช่ไหมสมการคือเครื่องหมายเท่ากับ เพราะนั้นตอนนี้เราไปดูซิว่าคำตอบที่ x เนี่ยที่ x ที่จะทำให้เกิดสมการเท่ากับ0เนี่ยเป็นยังไง ถ้าเราเจอแบบนี้เราจะแยกกี่วงเล็บ2วงเล็บใช่ไหมจำได้นะ x กับ x เพราะนั้นตรงนี้เป็นลบ2กับบวกอะไรบวก1เพราะเราต้องการลบ1ตรงนี้ เอาละค่า x เป็นอะไรเลยค่า x ที่ทำให้วงเล็บนี้เป็น0ก็คือ2ใช่ไหมวงเล็บนี้เป็น0ก็คืออะไรลบ1ใช่ไหมเพราะนั้น x ก็เท่ากับลบ1อีกตัวหนึ่งเพราะนั้นเป็นไปได้2ค่าที่แทนค่าแล้วทำให้เกิด0จริง เป็นไปได้แค่2ค่า แต่ universe ให้มาเป็นตัวอะไร i มีได้ทั้งบวกลบแล้วก็0ใช่ไหมคือเลขที่เป็นจำนวนเต็มในโลกนี้มันมีมากมายนับไม่ถ้วน แล้วคำตอบที่จะใส่ในนี้ได้มีแค่2คำตอบก็คือ2กับลบ1นอกนั้นใช้ไม่ได้เลย นั่นแสดงว่าตัวที่ทำให้เกิดเนี้ยเท็จเนี่ยมันมีเยอะมากมาย เพราะนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคก็เป็นอะไรไปเลย เป็นเท็จไปเลย เพราะว่ามันแทนค่าได้แค่2ตัวที่เป็นจริง แต่เลขในโลกนี้ universe เนี่ยมันมีมากมายมหาศาลนะตรงนี้ ดูต่อผ่านนะตรงนี้ครูลบทิ้ง ไปดูข้อต่อไปเลยข้อ10นะ ข้อ10 x บางตัวนะ x บางตัวนะ ดูตรงไหน x นี่ไง x บางตัว x บางตัวแล้วทำให้สมการนี้เป็นไม่เท่ากับ0โอ้มีกี่ตัว นี่จำนวนอะไร z คืออะไร z คือจำนวนเต็มนะจำนวนเต็มก็คล้ายๆกันกับอันบนนะ มันคือความหมายเดียวกันแต่เขียนคนละแบบนะ อันนี้อาจจะโบราณหน่อย อันนี้โบราณ อันนี้เดี๋ยวนี้เขานิยมเขียนตัวนี้มากกว่านะ ทีนี้ดูต่อว่า sum ขอบางตัวที่ทำให้มันเป็น ที่มันไม่เท่ากับ0น่ะ เมื่อกี้เราไปใช้วิธีการแยกวงเล็บก็ได้ ที่ทำให้เท่ากับ0ก่อนนะ เอาเท่ากับ0ก่อนนะ เอาให้มันเท่ากับ0นะ ตรงนี้ยังนะลูก ก็จะเป็น x แล้วก็2เป็นบวกใช่ไหม แล้วก็ลบ1แสดงว่า x ที่ทำให้มันเป็น0เนี่ยวงเล็บนี้ก็คือลบ2อีกอันหนึ่งก็คือ x เท่ากับอะไร1มีเลข2ตัวนี้ที่ทำให้เกิด0เลขนอกนั้นเลขที่อยู่ในโลกนี้จำนวนเต็มทั้งหมดทำให้เกิดอะไรได้ไม่เท่ากับอะไรได้หมดเลย ไม่เท่ากับ0ได้เยอะไหมได้เยอะแยะมากมายนะ อย่างเช่น แทนด้วยอะไรดีลบ1ลบ2กับ1ไม่ได้นะ เอา0แล้วกัน เอาเลขง่ายๆ0ยกกำลัง2บวก0ลบ2แล้วเท่ากับไม่เท่ากับ0ใช่ไหม ไม่เท่ากับ0นะ เพราะว่าได้ลบ2ก็ไม่เท่ากับ0แสดงว่าอย่างน้อย1ตัวก็เป็นอะไรแล้ว เป็นจริงแล้วนะ แทนค่าคำตอบที่อยากได้ไม่ใช่อันนี้นะ เพราะอันนี้มันเท่ากับ0แต่เขาต้องการที่ไม่เท่ากับ0มีเยอะแยะมากมาย ดูดีๆนะลูกคำถามเขา ต่อไปข้อ11มีกี่ข้อเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไปเรื่อยๆก่อนแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะ ไปเรื่อยๆเอามาดู for all all แล้วเป็น r เอ้าตรงนี้เป็น r r คืออะไรล่ะจำนวนจริงอ่ะจำนวนจริงที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดคือตัวเลขทั้งหมดในโลกนี้นั่นเองทำไมล่ะแทนค่าลงไปแล้วนะจะต้องเป็นจริงทุกตัวเลขไม่ว่าคุณจะเริ่มเอาเลขไหนมาใส่ก็ตามถ้าพิจารณาเอามาแทนค่าทีละตัวน่ะ ชีวิตอาจจะรันทดได้นะเพราะนั้นเราจะใช้วิธีการลอง วิเคราะห์แล้วก็สังเกตดูนะเช่นอันนี้คือ x ใช่ไหมแล้ว x บวก1มันบอกว่าฝั่งนี้นะน้อยกว่าฝั่งนี้นะน้อยกว่าฝั่งนี้แปลว่าอะไร x เนี่ยถ้าพิจารณาแล้ว x ตัวมันเนี่ยจะน้อยกว่าตัวมันเพิ่มอีก1ถูกไหมทุกตัวไหมเลขทุกตัวในโลกนี้ มันต้องน้อยกว่ามันเพิ่มอีก1ถูกไหมมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นหรืออย่างเช่นเราแทน0นะแทน x ด้วย0นะ0จะน้อยกว่า0บวก1ไหมมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะไม่ว่าจะแทนเลขอะไรก็ตามในโลกนี้ตัวมันย่อมน้อยกว่าตัวมันเพิ่มอีกอะไรเพิ่มอีก1เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปรู้หรอกว่า ตัวเลขนั้นเป็นตัวเลขอะไรแค่ใช้การวิเคราะห์ตรงนี้เราก็สามารถตอบได้ว่าไม่ว่าเลขอะไรในโลกนี้แทนค่าลงไปก็จะเป็นจริงหมดนะอันนี้ก็จะเป็น true เลยนะตรงนี้เข้าใจหรือไม่ ไปดูข้อ12กันแล้วกันนะ บางครั้งเราก็ไม่ต้องไปแทนค่าหมดแต่ใช้การพิจารณาและการวิเคราะห์สังเคราะห์เอาก็ได้นะลูกนะต่อไป r อีกแล้วโอเลขมากมายในโลกนี้อีกแล้วแล้วทำไมล่ะ เลขในโลกนี้ทั้งหมดเขาต้องการทั้งหมดแล้วทำให้อสมการนี้เป็นจริงอสมการนี้เป็นจริงแปลว่า นะ x ลบ1เนี่ยจะน้อยกว่า x กำลัง2ลบ1เสมอไหม เสมอไหมอ่ะ อ้าวลองแทนค่าครูมองแล้วว่าครูจะต้องหาตัวที่ขัดแย้งหรือทำให้มันไม่จริงให้ได้ต้องหาให้ได้สักตัวหนึ่งนะตอนนี้ครูแทน x ด้วยเลข0แล้วกันใน r ก็มีเลข0อยู่ใช่ไหมมันก็จะได้0ลบ1อันนี้0กำลัง2ลบ1ใช่ไหม แล้วก็มาดูซิว่า0ลบ1ก็ได้อะไรนั่นเองได้ลบ1อันนี้0กำลัง2ลบ1ก็ได้ลบ1ปรากฏว่า ซ้ายมันไม่ได้น้อยกว่าขวาแต่มันเป็นยังไงกัน มันเกิดเท่ากันขึ้นมานะแสดงว่าตัวนี้แค่ครูแทนด้วย0เนี่ยแทน0ตัวเดียวเนี่ย แทนด้วย0เนี่ยค่าความจริงอันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรละออกมาเป็นเท็จ เพราะว่าเขาต้องการให้มันน้อยกว่าแต่อันนี้มันดันเป็นไงกันเท่ากันนั่นเองเพราะนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคมีค่าความจริงเป็นอะไรเลยเป็นเท็จเลยอขอให้ทั้งหมดเป็นจริงปรากฏว่าเกิดเท็จเนี่ยยกตัวอย่างด้วย0แล้วเกิดเท็จขึ้นมานะตรงนี้พอเข้าใจนะคะ ลบทิ้ง ไปดูข้อ13มีกี่ข้อ16ข้อแป๊บเดียวลูกไปดูอดทนนิดนึงทนกับครูไปก่อน <laughs> ต่อไปซัมขอแค่บางตัวเอามีแค่2ตัวเองเลข2กับเลข3เพราะนั้นขอบางตัวที่ทำให้เป็นจริงไหนแทน x ด้วย2สิ2บวก2มากกว่า4ไหมแค่นี้ก็เป็นไรละเป็นเท็จแล้วตัวนี้เป็นเท็จไม่เป็นไรความหวังอยู่ที่เลขนี้3บวก2มากกว่า4ไหมเอาอันนี้เป็นอะไรเลยเป็น true เลยจริงเลยเพราะนั้นจริงแม้แต่ตัวเดียวก็เป็นไงแล้วอันนี้ค่าความจริงทั้งประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นจริงเลยนะเพราะนั้นตรงนี้เรียบร้อยต่อไปดูข้อ14ข้อ14มาวิเคราะห์กันดีกว่านะซ้ำขอบางตัวเอ้าปรากฏว่าเป็นจำนวนจริงแล้วเลขที่มีมากที่มีทั้งหมดในโลกนี้มีมากมายนะเราดูซิว่ามันจะเป็นจริงได้หรือไม่คิดแล้วมันก็คง วุ่นวายนะตรงนี้นะเรามาสำรวจดูซิว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เลขทั้งหมดในโลกนี้ถ้าเทียบอย่างนี้อาจจะดู หาเลขอะไรมาแทนค่า x ลบ4แล้วมาแทนค่า x เอาไปลบ4แล้วค่อยยกกำลัง2แล้วเนี่ยค่าออกมาเท่ากันเลขอะไรใช้ได้ บางทีเราใช้วิเคราะห์อย่างนี้ก็ได้นะครูใช้วิเคราะห์อย่างนี้เปลี่ยนอันนี้เป็นเลข2กำลัง2ข้างนี้มันก็คือกำลัง2อะไรนั่นเองกำลัง2สมบูรณ์นะกำลัง2สมบูรณ์อันนี้ผลต่างกำลัง2ใช่ไหมเราแยกได้กี่วงเล็บนะจำได้ไหม x ลบ2กับ x ทำไม2นะมาดูข้างนี้กันอันนี้มันคือ x ลบ4คูณกับ x อะไร x ลบ4คูณกับ x ลบ4ขอโทษ เพราะมันก้อนนี้ยกกำลังสองมันก็ต้องเหมือนกัน2ก้อนนี้อ่ะถามหน่อยว่ามันจะเท่ากันได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ยในเมื่อแทนค่า x ด้วยตัวเลขเดียวกันเนี่ยแทน x ด้วยตัวเลขเดียวกันเนี่ยสองข้างนี้มีสิทธิ์เท่ากันไหม ไม่มีสิทธิ์เท่ากันเลยนะยังไงยังไงก็ไม่เท่านะยังไงยังไงก็ไม่เท่า เพราะนั้นไม่สามารถหาเลขในโลกนี้มาแทนค่าแล้วทำให้เท่ากันได้แม้แต่ตัวเดียวมีไหมมีอะไรแทนกันแล้วทำให้เท่ากันไหมไม่มีเพราะนั้นอันนี้มีค่าความจริงเป็น false เลยนะเป็นเท็จเลยไม่สามารถนั่นเองทำให้เป็นจริงได้ แม้แต่ตัวเดียวอันนี้เราใช้พิจารณานะลูกไปข้อ 15 เอาละตรงนี้เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มไม่ได้ระบุใช่ไหมเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์เป็นได้ทุกเต็มเลย เพราะนั้นเขาต้องการ all all ทั้งหมดคือเลขในโลกนี้ที่ทำให้มันเป็นจริงนะที่เป็นจำนวนเต็ม มีจำนวนเต็มไหนเต็มไหนไหมที่ทำให้มันเป็นลบ เต็มนะต้องเต็มนะ เอ้ย ที่มันอ่ะเห็นไหมยกกำลังสองแล้วลบ3ออกแล้วน้อยกว่า0เนี่ยครูมองแล้วว่ามันจะต้องขัดแย้งหาข้อขัดแย้งเพื่อให้มันเกิดเท็จซิเอาเลขแม้แต่ตัวเดียวมาแทนค่าแล้วทำให้มันไม่จริงอ่ะ เลขในเนี้ย ครูมองแล้วน่าจะเป็นเอา4แล้วกันนะเอา4กำลังสองลบ3น้อยกว่า0ไหม4ก็เป็นเท่าไหร่4 4 16ลบ3ใช่ไหมก็จะเป็น13 13น้อยกว่า0เนี่ยมันเป็นใช่ที่ไหนล่ะมันก็เกิดอะไรเลยเกิดเท็จได้เลยนะแค่แทนค่าตัวเดียวให้เขาเห็นว่าแทนแล้วแม้แต่ตัวเดียวตัวเนี้ยที่เป็น4เนี่ยแทนด้วยเลข4จำนวนเต็ม4ก็เป็น false แล้วเพราะนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคเป็นอะไรเลยเป็น false เลยเห็นไหม มันบอกว่าอ๋อแต่ว่าเราหามาได้1ตัวแย้งเขาสัก1ตัวนะ เราก็บอกเขาได้เลยว่านี่ไงมันไม่จริงนะ ถ้าอ๋ออ่ะทีนี้ไปดู some บ้าง some ในรูปแบบของ ขอบางตัวในจำนวนจริงจำนวนจริงคือเลขอะไรก็ได้ในโลกนี้เอาตัวเดียวที่มาแทนค่าแล้วทำให้มันน้อยกว่า0จริงมีหรือไม่อ่ะจริงๆพิจารณาเอาแบบแมนนวลก็พอนะ x มันคือตัวเลขที่เราจะหามาแทนค่า x ใช่ไหมยกกำลังสองเนี่ยพอมันยกกำลังสองอ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามเลขบวกเลขลบพอมายกกำลังสองมีค่าเป็นอะไรเสมอค่านี้จะออกมาเป็นอะไรเสมอเป็นค่าบวกเสมอค่าบวกที่ได้จากฝั่งนี้เอาไปเพิ่มอีกเท่าไหร่เอาไปเพิ่มอีก1ไปบวกอีก1มันจะมีสิทธิ์น้อยกว่า0ไหมล่ะ มันก็ไม่มีสิทธิ์น้อยกว่า0ใช่ไหมถ้ามันไม่มีสิทธิ์น้อยกว่า0แสดงว่าไม่สามารถหาแม้แต่ตัวเดียวใน R เนี่ยมาทำให้มันเป็นจริงได้นะฉะนั้นข้อนี้ตอบไปเลยว่า true นะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือวิธีการคิดนะแบบง่ายๆนะถ้ามีตัวบ่งปริมาณตัวแปรเดียวเนี่ยจะไม่ค่อย ยากเท่าไหร่นะหวังว่านักเรียนน่าจะทำได้นะลูกนะ โอเคอันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ